ในประเทศไทยได้ให้สิทธิลูกจ้างหญิงสามารถลาคลอดได้ เก้าสิบแปด วัน หลังเพิ่งมีการแก้กฎหมาย และมีผลบังคับใช้เมื่อ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งเพิ่มจากเดิมที่สามารถลาคลอดได้ เก้าสิบ วัน แต่อยากทราบกันไหมครับว่า สิบ ประเทศที่ให้สิทธิการลาคลอดนานที่สุดจะได้แก่ประเทศอะไรบ้าง รายการ Top Rank หาคำตอบมาให้แล้ว สามารถติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ อันดับที่ สิบ ฮังการี ให้สิทธิลูกจ้างหญิงสามารถลาคลอดได้นานถึง ยี่สิบสี่ สัปดาห์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด วัน โดยยังคงได้รับค่าจ้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนตามปกติ และสามียังสามารถใช้สิทธิ์ลาเพื่อดูแลภรรยาหลังคลอดบุตร โดยได้รับค่าจ้างเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วันอีกด้วย อันดับที่ เก้า ไอซ์แลนด์ ลูกจ้างหญิงมีสิทธิ์ลาคลอด โดยได้รับค่าจ้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนปกติ เป็นเวลา ยี่สิบหก สัปดาห์ หรือ หก เดือน โดยยังสามารถโอนวันลาคลอดตั้งแต่ หก สัปดาห์ ถึง หก เดือนให้กับคู่สมรสได้อีกด้วย อันดับที่ แปด ไอร์แลนด์ ลูกจ้างหญิงสามารถลาคลอดได้นาน ยี่สิบหก สัปดาห์ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วัน แล้วยังสามารถลาคลอดได้โดยไม่รับค่าจ้างได้อีก สิบหก สัปดาห์ หลังจากครบ ยี่สิบหก สัปดาห์ โดยจะได้รับเงินสมทบจากประกันสังคมสูงสุด สิบหก วัน อันดับที่ เจ็ด นิวซีแลนด์ ให้สิทธิลูกจ้างหญิงสามารถลาคลอดได้นานถึง ยี่สิบหก สัปดาห์ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วัน โดยยังได้รับค่าจ้างตามปกติ ขณะที่คู่สมรสสามารถใช้สิทธิ์ลาคลอดเพื่อดูแลภรรยาและบุตร โดยไม่ได้รับค่าจ้างเป็นเวลา หนึ่ง หรือ สอง สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการทำงาน อันดับที่ หก สาธารณรัฐเช็ก ลูกจ้างหญิงสามารถลาคลอดนานสูงสุด ยี่สิบแปด สัปดาห์ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก วัน แต่ในกรณีที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพยังสามารถขอขยายเวลาลาคลอดออกไปได้อีก แบ่งเป็นช่วงก่อนคลอดจะได้เงินชดเชย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนจากประกันสังคม หรือเงินสมทบของนายจ้าง ส่วนช่วงหลังคลอดจะได้รับค่าจ้างเต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสามียังสามารถลาคลอดเพื่อดูแลภรรยาและบุตรเป็นเวลา สิบสี่ วันได้อีกด้วย อันดับที่ ห้า โครเอเชีย ลูกจ้างหญิงมีสิทธิ์ลาคลอดรวมสูงสุด สามสิบ สัปดาห์ หรือ สองร้อยสิบ วัน แบ่งออกเป็น ยี่สิบแปด วันก่อนคลอด และ เจ็ดสิบ วันหลังคลอดบุตร ในกรณีที่มีปัญหาสุขภาพก็สามารถลาได้ สี่สิบห้า วันก่อนคลอด นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ลาคลอดเพิ่มเติมจนกว่าเด็กจะอายุครบ หก เดือน โดยในช่วงนี้ลูกจ้างหญิงยังสามารถโอนวันลาบางส่วน หรือทั้งหมดให้กับสามีเพื่อให้ได้ใช้เวลาดูแลลูกได้ดีอีกด้วย อันดับที่ สี่ สโลวาเกีย ลูกจ้างหญิงมีสิทธิ์ลาคลอด โดยได้รับค่าจ้างบางส่วนได้นานถึง สามสิบสี่ สัปดาห์ หรือ สอง ร้อยสามสิบแปด วัน แต่ในบางกรณีระยะเวลาการคลอดจะถูกขยายออกไปเช่น หากเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว จะสามารถลาคลอดได้ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ หรือในกรณีที่ต้องเลี้ยงลูกมากกว่า สอง คนขึ้นไป สามารถลาคลอดได้ สี่สิบสาม สัปดาห์ โดยประกันสังคมของรัฐจะจ่ายเงินชดเชยสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนปกติ อันดับที่ สาม อังกฤษลูกจ้างหญิงสามารถลาคลอดได้สูงสุด สามสิบเก้า สัปดาห์ หรือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม วัน โดยลูกจ้างหญิงมีสิทธิ์ลาคลอดทั้งหมดได้สูงสุดถึง ห้าสิบสอง สัปดาห์ แบ่งเป็นสิทธิ์ลาคลอดตามปกติได้ ยี่สิบหก สัปดาห์ และลาคลอดเพิ่มได้อีก ยี่สิบหก สัปดาห์ แต่จะได้รับเงินชดเชยเพียง สามสิบเก้า สัปดาห์เท่านั้น ในส่วนที่เหลืออีก สิบสาม สัปดาห์ จะไม่ได้รับค่าจ้างแต่อย่างใด อันดับที่สอง กรีก ลาคลอดได้นานสูงสุด สี่สิบสาม สัปดาห์ หรือ สามร้อยหนึ่ง วัน โดยในระหว่างการลาคลอด พนักงานจะได้รับเงินเดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนายจ้าง และกองทุนประกันสังคมของรัฐ โดยลูกจ้างหญิงมีสิทธิ์ลาคลอดก่อนคลอดได้ แปด สัปดาห์ และหลังคลอดอีก เก้า สัปดาห์สำหรับการลาคลอดบุตรขั้นพื้นฐานรวมแล้ว สิบเจ็ด สัปดาห์ นอกจากนี้ยังสามารถลาเพิ่มได้สูงสุด สี่สิบสาม สัปดาห์ โดยการลดชั่วโมงการทำงานในแต่ละวันเป็นเวลาหลายเดือนอันดับที่หนึ่ง บัลแกเรีย เป็นประเทศผู้หญิงมากๆ สามารถลาคลอดได้นานมากที่สุดในโลกมากถึง สี่ร้อยสิบ วัน โดยเริ่มตั้งแต่ สี่สิบห้า วันก่อนคลอด ซึ่งในช่วงเวลานี้ พนักงานจะได้รับค่าจ้างเป็นจำนวน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนตามปกติ ที่จ่ายโดยกองทุนประกันสุขภาพแห่งชาติของบัลแกเรีย นอกจากนี้ ลูกจ้างยังมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยรายเดือนจากประกันสังคม เป็นจำนวนรายได้ขั้นต่ำต่อเดือนในช่วงเวลาที่ลาคลอด สี่ร้อยสิบ วันจนเด็กมีอายุครบ สอง ปีอีกด้วย นอกเหนือจากนี้สามียังมีสิทธิ์ลากรณีที่ภรรยาคลอดบุตรเป็นเวลา สิบห้า วัน โดยยังได้รับค่าตอบแทน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนปกติ หากทำงานอย่างน้อย หนึ่ง ปี และเมื่อเด็กอายุครบ หก เดือน ช่วงเวลาการลาคลอดที่เหลือ สามารถแบ่งกันระหว่างแม่และพ่อได้ โดยต้องได้รับความยินยอมจากแม่อย่างชัดเจน และนี่คือ สิบ ประเทศที่ให้วันลาคลอดนานที่สุดในโลก เพื่อนๆมีความคิดกันยังไงบ้างครับสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าชอบรายการคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง benyiamchannel แล้วกลับมาพบกับรายการ Top Rank ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ